สวัสดีครับท่านผู้รับชมคลิปวิดีโอทุกท่าน พบกับผมช่องพงษ์จินดาบรรลัยยนต์ วันนี้นะครับ มี เคล็ดลับเทคนิคนิดหนึ่งมาฝากนะครับ วิธีทำความสะอาด สายคาด นิรภัย หรือสายเบลนี่แหละครับ ง่ายๆรกก็รถก็รก เทคนิคเลย ง่ายๆ ทุกครั้งที่เราล้างรถนะครับ ก็แค่เอาออกมาด้านนอกแล้วก็มา ฉีด นานๆทีไม่จำเป็นต้องทุกครั้งนะครับ นานๆที หรือท่านใดที่ไม่ล้างเองเอาไปล้างก็ เราเตรียมแค่อุปกรณ์นะครับให้เขาล้างให้วิธีก็มีดังนี้ง่ายๆนะครับ เชือกที่ไม่เป็นอันตรายต่อสีรถหนึ่งเส้น นะครับมัดเลย แล้วก็ปิดประตูเข้าไป วิธีการก็แค่ ดึงสายเบลเข็มขัดนิรภัยนี่แหละครับ ออกมาค่อยๆดึงดึงกระชากเดี๋ยวมันก็ล็อกนะครับ ดึงให้ยาวที่สุดออกมาแล้วก็มามัดกับเชือกฟาง จะหาเชือกที่แข็งนะครับมันจะ เป็นรอยบริเวณที่ประตูปิดและอีกอย่างก็คือมัน จะเป็นรอยกับสีด้วย ส่วนที่หัวเข็มขัดเราก็หาอะไรมารองกันมันขูดสีแค่นี้นะครับ เราก็ทำความสะอาดรถปกติเหมือนการล้างรถนั่นแหละครับ แล้วมันก็ จะถูกทำความสะอาดไปด้วยโดยที่ไม่ชื้นด้านในไม่เปียกนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำความสะอาดให้ดูโดย จะทำความสะอาดเฉพาะเบล เข็มขัดนิรภัยดูก่อนนะครับยังไม่ล้างทั้งคัน สมมุติว่าเราล้างรถนะครับก็เอาออกมา พอทำความสะอาดเสร็จก็เก็บ เช็ดให้แห้งก็เก็บได้ หรือไปล้างคาแคร์ก็สั่งเขาได้นะครับ แต่ทำความสะอาดเองดีกว่านะครับ สังเกตว่าน้ำดำออกมาเลยครับเมื่อกี้เพราะเราขัดด้านใน ทำความสะอาดในรถทำยังไงก็ได้แค่ขัดๆนะครับตัวนี้มันใช้แรงฉีด น้ำเมื่อกี้ดำ ดำเมี่ยมเลย แล้วเราก็พลิกด้านได้นะครับ แค่เปิดประตูพลิกแล้วก็ปิดกลับเข้าคืนแค่นั้นเอง ที่หัวเข็มขัดก็แค่พลิก กลับ นิดเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเฉพาะส่วนดูเพื่อให้เห็นความแตกต่าง นะครับ เรามีน้ำยาอะไรเราก็เช็ดเข้าไปนะครับทำความสะอาดน้ำยาพวกสเปรย์หรือไม่ก็น้ำยาล้างรถหรือพร้อมกันกับการล้างรถไปเลยก็ได้นะครับ หรือก็หาแปรงหาผู้กันมาขัดได้แต่อย่าให้โดนสีรถแค่นั้นเองครับเดี๋ยวผมจะลอง หาอะไรมาขัดนะครับ ใช้แปรงขัดได้นะครับแต่ระวังอย่าให้โดนสีรถหรือไม่ก็หาอะไร แผ่นที่ใหญ่กว่าตัวนี้มารอง หรือก็เอามือง่ายๆดีครับดำปีเลยครับเห็นไหม รถยี่สิบปีก็คงจะยี่สิบปีที่ ไม่ได้ทำความสะอาด รู้คราบ เหงื่อใครของที่ใครของใครบ้าง เต็มไปหมดนะครับ ก็จะทำเฉพาะส่วนให้ดู ขัดจนสะอาดพอใจนั่นแหละครับ หลังจากที่ขัดจนพอใจแล้วก็ ใช้น้ำล้างถ้ามีเครื่องฉีดก็ฉีดนะครับ การล้างวิธีนี้ก็ก็คือเต็มที่กว่ากันนะครับดีกว่าเราล้าง ในรถในในนั้นคือไม่สามารถที่จะใช้น้ำเยอะได้ แต่ตัวนี้คือเต็มที่แล้วค่อยเช็ดนะครับ พลิกกลับ จากนั้นหาอะไรเช็ดให้แห้งเก็บกลับเข้าคืนได้ถ้ามี ผ้าซับก็จะดีนะครับ ช่วยซับน้ำ แล้วก็เช็ดอีกที จากนั้นก็ เช็ดให้แห้งถ้ามีผ้าไมโครซับ ก็ซับซะก่อน ผ้าตัวนี้มีคุณสมบัติในการดูดน้ำนะครับ อย่างที่เห็นเป็นเม็ดๆไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า ให้ดูมุมนี้ ดีครับเห็นไหมครับเม็ดๆเนี่ย ผ้าตัวนี้ คุณสมบัติ เห็นไหมครับออกหมดเลยน้ำ นี่ครับเม็ดๆเนี่ย หาซื้อกันได้ เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ผมสั่งจากใน Lazada นะครับ ใช้ดีครับ ก็จะเช็ดแห้งก็ใช้ผ้าตัวนี้ถ้าไม่มีก็ผ้าเช็ดจนแห้งก็ไม่ผิดนะครับ เช็ดที่ตัวถังก่อน จากนั้นใช้ผ้า เช็ดให้แห้ง เห็นความแตกต่างแล้วครับ เห็นความแตกต่างแล้ว บริเวณนี้จะสะอาด แต่ขยับขึ้นมาบริเวณนี้จะออกสีดำๆแต่มองยากหน่อยผมถ่ายคลิปตอนเช้านะครับ แสงก็อาจจะ มองออกหรือเปล่า แต่ตรงนี้ สว่างสว่างเห็นได้ชัดเจนนะครับ ลองดูมุมกว้าง มุมกว้างก็ พอมองออกนะครับว่าตรงนั้นสะอาด ส่วนตรงกลางตรงนี้นะครับ มุมมุม บริเวณนี้จะออกสีคล้ำๆดำๆด้วยเหงื่อใคลนะครับตรงนี้จะออกสว่างละสีต่างกัน อยากเห็นได้ชัด แต่อีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับผมทำความสะอาดไปบางแล้วนะครับไปก่อนแล้วครั้งหนึ่ง เมื่อนานมาก็เลยไม่ไม่เห็นถึงความ แตกต่างมากไม่ดำมาก หรือ เปรียบเทียบแบบนี้จะชัด หรือให้ดู เปรียบเทียบแบบนี้ครับ แผ่นนี้ ที่ผมล้างเมื่อตะกี้ส่วนแผ่นนี้ยังไม่ได้ล้างที่อยู่เส้นด้านบน ที่พาดอยู่ด้านบนนะครับ เห็นความแตกต่าง ทางตัวนี้ออกขาวๆใสๆสว่างๆส่วนฝั่งนี้นะครับออกดำๆเต็มไปด้วยคราบเหงื่อใคล นี่ครับเห็นไหมครับ คนละสีทั้งๆที่ผม เคยทำความสะอาดไปบ้างแล้วเห็นถึงเม็ด การถักละเอียดนะครับ ตัวนี้ จะออกคล้ำๆเอาง่ายๆนะครับ ตัวนี้ออกสะอาดสะอาด ก็ไปทำดูง่ายๆนะครับ ถ้าเช็ดในนั้นเราได้แค่เช็ดมันไม่ถึงขั้นฉีดล้างแบบนี้ แต่ถ้าเราออกเอาออกมาทำ ด้านนอกได้นะครับพลิกทำแล้วก็ทำให้หมดตลอดทั้งเส้น ก็ยกเว้นที่โคนๆนะครับด้านในที่เราจะ ทำไม่ได้ตรงนั้นก็ค่อยไปเช็ดทำความสะอาดด้านใน ก็ช่วยได้เยอะทำให้สะอาดขึ้นได้เยอะนะครับวิธีนี้ ก็ลอง ไปใช้ดูนะครับ ก็เทคนิคนะครับ ที่จริงก็จะเร็วกว่านี้ผมถ่ายคลิปด้วยปกติถ้าผมทำความสะอาดแป๊บเดียวนะครับฉีดฉีดฉีดขัดขัดขัด แป๊บเดียวเสร็จนะครับ ไม่นานกินเวลาไม่นาน ทำความสะอาดรถเราไม่จำเป็นต้องจ้างเขาหมดทุกอย่างครับทำเองได้ สุภาพบุรุษสุภาพบุรีเอ้ยสุภาพสตรี ก็ทำได้นะครับผู้หญิงก็ทำได้ สาวมือสาวประเภทสองก็ยังทำได้นะครับ นะครับวิธี ทำความสะอาดส่วนด้านหลัง เบลหลังก็ เกาะกับฝากระโปรงหลังก็ได้ครับมัดขอให้มีที่มัดแค่นั้นเองแค่ยึดให้มันอยู่ไม่ได้ว่ามัดอะไรกันแน่นหนา แค่ยึดเกาะแล้วเพื่อให้เราทำความสะอาดฉีดน้ำ ขัด ล้างได้แค่นั้นเองนะครับ ก็เสนอแนะสอบถามพูดคุยทักทายกัน เข้ามานะครับคอมเมนต์ด้านล่างคลิปวิดีโอฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับสำหรับเทคนิค ต่างๆมีมาให้ชม เรื่อยๆนะครับจะพยายามลงให้ชมเทคนิควันนี้จะทำความสะอาด รถก็เลยถือโอกาสทำคลิป เทคนิคล้างเบลง่ายๆนะครับคราวหน้ามีอะไรก็จะนำมาให้ชมอีกนะครับกด ไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับสวัสดีครับ